สวัสดีครับ คำไทยในภาษาเขมรวันนี้ ขอเสนอคำว่า ขวบ
ខួប
ในเพจภาษาไทยในภาษาเขมร แจ้งว่าคำนี้ เขมรรับมาจากภาษาไทย คำที่มาจากภาษาไทย จะสังเกตเห็นตัวอักษรสอเสือ หมายถึง เสียม ไว้ด้วย คำว่า ขวบ มาจากภาษาไทย หมายถึงไทยใช้มาก่อน และเขมรนำไปใช้ในภายหลัง อาจจะเป็นคำบาลี หรือสันสกฤตก็ได้ ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคำไทยแท้นะครับ ความหมายในพจนานุกรมแปลไทยเป็นไทย ราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายไว้ว่า คำว่า ขวบ เป็นคำนาม ปี รอบปี ลักษณะนามใช้แก่อายุของเด็กประมาณ สิบสอง ปี ลงมาเช่น เด็กอายุ ห้า ขวบ เวลาที่นับมาบรรจบรอบ เช่น ชนขวบ อีกความหมายหนึ่ง เป็นคำนาม หนึ่งปี หนึ่งรอบ เวลาที่นับมาครบรอบ คำว่าขวบที่ใช้ในเขมร หมายถึง ระหว่างเวลาวัน เดือน ปี หนึ่งระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือ หนึ่งวันหนึ่งคืน คือครบรอบหนึ่งขวบวัน เรียก ทงไงขวบ
ថ្ងៃខួប
วันครบรอบเจ็ดวัน คือ หนึ่งสัปดาห์ เรียก
អាទិត្យខួប
หนึ่งรอบสิบสองเดือน เท่ากับหนึ่งปี เรียกขวบปี ครบรอบสิบสองปี เป็นหนึ่งรอบนักษัตร ขวบ หมายถึงครบรอบ เวลาครบรอบการเกิดของแมลง จนกระทั่งออกไข่ ที่เราเรียกว่า วัฏจักร ในเขมรเรียกว่า ครบรอบขวบ เช่นเดียวกัน ใช้ในความหมาย ในภาษาอังกฤษว่า cycle period หรือ คาบ เช่น ตารางขวบธาตุเคมี คำว่า ตาราง ก็นำไปจากภาษาไทย ไว้วันหลังผมจะพูดถึงคำว่า ตาราง ให้ฟังอีกคลิปหนึ่ง คำว่า ขวบ ส่วนมากจะพูดถึงครบรอบปี การนับอายุของเด็กไทย จะใช้คำว่าขวบกับเด็กที่มีอายุไม่เกิน สิบสอง รอบปี เรียกว่า อายุ สิบสอง ขวบ ถ้าอายุมากกว่านี้จะลงท้ายเป็นปีเช่น สิบสาม ปี ผมเคยได้ยินผู้อ่านข่าวทีวีช่องหนึ่ง พูดถึงคนที่มีอายุ ห้าสิบ ขวบ แสดงว่าไม่ค่อยเข้าใจเรื่องขวบกับปี วันนี้เสนอคำว่า ขวบ เป็นคำภาษาไทยที่เขมรนำไปใช้ นำมาเล่าให้ฟัง วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ จะนำเสนอคำไทยในภาษาเขมรคำอื่นๆ ให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ